สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะวิดีโอนี้นะคะแอมจะมาทำวิดีโอของที่ใช้หมดแล้วนะคะ ซึ่งกับเครื่องสำอางนะ ซึ่งแอมคิดว่าวิดีโอนี้ต้องมีประโยชน์กับเพื่อนๆมากๆนะเพราะว่ามันเป็นของที่แบบใช้หมดจริง ๆ อะไรจริงนะจ๊ะอ่ะมาเริ่มกันที่ตัวแรกนะคะตัวแรกที่แอม หมวด Skincare นะคะก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับเซรั่มขัดหน้าครีม หรือว่าเจลอาบน้ำหรืออะไรก็หมดไปแล้วนะคะ มาต่อกันที่ makeup นะคะ makeup แอมจะขอเริ่มนะคะจากตัวนี้เลยนะคะเป็นคอลเลกชันนะใช้แล้วแบบเปอะเปื้อนเปอะเปิงหมดแล้วนะ ตัวนี้แอมใช้เบอร์ 3นะคะมีเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ inbox เข้ามาถามแอมนะเรื่องคอนซีลเลอร์ตัวไหนมันปกปิดดีเพราะว่าตาดำมากเอาราคาไม่แพงนะคะก็แนะนำตัวนี้เลยนะกับ Maybelline นะคะ Maybelline ก็ใช้หมดแล้วแต่ว่าทิ้งหลอดไปแล้วนะคะ Maybelline ราคา100กว่าบาทนะคะใช้ดีแล้วสำหรับคอลเลกชันนะคะแอมชอบมากๆเลยนะคะเขาบอกว่าติดทนนาน 16 ชั่วโมงนะคะเป็น lasting perfection นะติดทนนานจริงนะคะแล้วก็เนื้อเกลี่ยง่ายไม่ตกร่องนะคะแล้วก็สีของเขาเนี่ยไม่ได้ออกชมพูนะคือออกเหลืองนะคะแล้วก็รู้สึกว่าใช้แล้วมันแบบมันใช่อะแล้วก็กูรูในฝั่งอังกฤษนะคะเขานำตัวนี้มาพูดกันบ่อยมากนะซึ่งตัวนี้นะคะถือว่าเป็น favorite ของแอมเลยก็ว่าได้นะคะเป็นคอนซีลเลอร์ที่หยิบใช้บ่อยมากๆนะอ่ะตัวต่อมานะคะจะเป็นอายไลเนอร์นะคะตัวนี้เนี่ยจะเป็น super liner นะคะจริงๆทางแบรนด์เขาส่งมาให้แอมใช้นะตอนแรกแอมก็ใช้ใช้ใช้แต่รู้สึกว่าใช้ไปแล้วรู้สึกว่าชอบเนื่องจากหัวของเขามันเป็นหัวที่แบบ หัวเขียนง่ายแล้วก็ไม่แตกนะคะคือล่าสุดที่แอมทำแตกเนี่ยแตกไปนิดนึงนะเนื่องจากแอมกระแทกแรงจัดนะคะมันก็เลยแตกแต่ตั้งแต่ใช้มาไม่เคยแตกเลยนะคะแล้วก็เส้นคมเส้นดำสนิทนะคะแล้วก็ waterproof นะคือไม่ไหลไม่เยิ้มแล้วก็ไม่แพนด้าระหว่างวันค่ะซึ่งถือว่าเป็นอายไลเนอร์ที่ดีมากๆตัวหนึ่งนะคะราคาน่าจะประมาณ199 บาทหรือยังไงนะคะแอมจำไม่ได้แล้วแต่ว่าอายไลเนอร์ที่ชอบนะคะแล้วก็ใช้หมดไปแล้วนะคะก็เลยอยากนำมาพูดนะจ๊ะเป็นลักษณะแบบนี้เลยอ่ะต่อมานะคะจะเป็นนี่เลยค่ะ CC ครีมนะตัวนี้นะคะเป็นของ 12 plus นะคะใช้หมดมาแล้วหลายหลายหลอดนะคะแล้วก็ตัวนี้เพิ่งจะหมดไปนะตัวนี้เนี่ยแอมเคยนำมาทำพวก how to อะไรอย่างเงี้ยค่อนข้างที่จะบ่อยนะตัวนี้เขาจะมา SPF 30 PA บวกบวกนะคะเขาจะเป็นเนื้อสีเหลืองนะที่แอมชอบนี่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะเนื้อเขาสีเหลืองแล้วก็ติดทนนานดีนะคะคือไม่ drop ระหว่างวันนะคะแล้วก็ทำให้แบบ คือ smooth ไปกับผิวอะรู้สึกว่ามันเกลี่ยง่ายนะคะแล้วก็ช่วยเพิ่มความกระจ่างใสให้ผิวนะตัวนี้นะคะเขาผลิตจากญี่ปุ่นนะ CC ครีมตัวหนึ่งที่แอมคิดว่าราคาถูกแล้วก็แบบดีคือราคาประมาณ110 บาทหรือ119จำไม่ได้แล้วแต่ว่าใช้ดีมากๆเลยนะคะก็หมดไปหลายหลอดแล้วนะอะต่อมานะคะคือนี่เลย blush on นะคะของ Topshop นะถ้าเพื่อนๆติดตามแอมนะคะจะทราบว่าแอมเนี่ยเป็นคนชอบ blush on ของ Topshop มากๆนะคะแล้วก็แต่ไม่มีขายในไทยนะคะบอกก่อนนะคือจะมีเวลาที่แอมไปมาเลเซียหรือฮ่องกงเนี่ยแอมจะซื้อตุนกลับมาทุกครั้งนะคะเนื่องจากมันไม่มีขายเนาะสีที่แอมใช้หมดไปนะคะคือสี Head Over Heel นะจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะซึ่งจะเป็นสีชมพูแบบ มุ้งมิงน่ารักอะแคะไม่ออกแล้ว <laughs> มุ้งมิงน่ารักอะคือ ทารองพื้นแล้วก็ทาตัวนี้นะคะ แล้วก็ทาแป้งฝุ่นทับนะคะ ก็จะทำให้สี blush on ของเราเนี่ยมันอยู่ติดทนนานนะ เนื่องจากมันเป็นเนื้อครีมนั่นเองนะคะสำหรับคนที่ไปฮ่องกงหรือไปเที่ยวมาเลเซียหรือว่าไปอังกฤษเนี่ยตัวเนี้ย แอมคิดว่าไปตำมาเถอะ รับรองว่าซื้อมาแล้วจะไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ราคานี้น่าจะอยู่ประมาณ 300-400 ประมาณนี้นะคะ ราคาไม่แพงก็ใช้ดีมากๆเลยนะจ๊ะอ่ะแล้วก็อีกตัวที่แอมจะนำมาพูดถึงนะคะ คือกาวติดขนตานะ ตัวนี้เป็นของ Cosluxe นะคะ ซึ่งใช้หมดแล้วนะ เมื่อก่อนนี้นะคะ ตั้งแต่แอมอยู่มัธยมตั้งแต่เป็นนางรำนะคะ ก็จะใช้แบบกาวติดขนตาหลอดละ 20 กับ BSC นะคะ ตัวนั้นนะใช้ดีแล้วก็ไม่เคยมีปัญหาอะไรเลยนะคะ แล้วก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยใช้มานานแล้วอยากเปลี่ยนบ้างนะคะ ก็เลยไปตำตัวนี้มานะคะ เป็นของ Cosluxe แล้วก็ใช้หมดแล้วนะ ตัวนี้เป็น waterproof นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าใช้แล้วรู้สึกว่ามันเหนียวไป คือมันเหนียวจะรู้สึกว่าเราไม่สบายตา แล้วก็ คือใช้หมดแล้วอ่ะมันจะมีแบบพวกคราบพวกแบบเป็นก้อนๆอะไรอย่างเงี้ยติดตรงหัวนะคะ แล้วก็มันแห้งง่ายมากๆเลยอะคือมันแห้งตรงบริเวณหัวมันแห้งง่ายมากๆ ก็เลยไม่ค่อยชอบนะคะ ก็เลยคิดว่าไม่ซื้อต่อแล้วนะคะ กลับไปใช้คงจะกลับไปใช้อันละ20 แต่ว่าล่าสุดเนี่ยที่ไปฮ่องกงมาซื้อของ DUP มานะคะของญี่ปุ่นนะ ก็ไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดียังไงนะคะเพิ่งลองใช้นะ ถ้าเกิดมันดีเดี๋ยวจะเอามาพูดนะคะอ่ะสำหรับตัวนี้ก็ไม่ชอบนะจ๊ะ ต่อมานะคะจะเป็นนี่เลย cushion ของ Lancôme นะคะ ตัวนี้เคยทำรีวิวไปแล้วนะคะ ลองย้อนดูนะ ใช้หมดนะคะ แล้วก็ชอบมากๆนะคะ เพราะว่าเขาทำสีเนี่ยออกมาทั้งหมด 7 เฉดสีนะ คือไม่ว่าจะผิวขาวนะคะ ถึงผิวแบบ 2 สีผิวเข้มสุดเนี่ยก็มีสีให้เลือกนะคะ ซึ่งสีที่แอมใช้นะคะจะเป็นเบอร์ 4 นะคะ แอมใช้หมดแล้วนะคะ แล้วก็แบบอาจจะแบบสภาพกังๆนิดนึงนะ คือเนื้อดีมากนะคะ แล้วก็เป็นลักษณะแบบเนี้ย เพื่อนๆต้องลองย้อนไปดูวิดีโอเก่าๆนะคะ ที่แอมเคยทำรีวิวตัวนี้ไว้นะ เป็นของที่แอมชอบแล้วรู้สึกว่ามันปกปิดได้ดีในระดับหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ไม่ทำให้หน้ามันระหว่างวันนะ คือชอบมากๆ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้วนะคะ แต่ว่าราคาเนี่ยอาจจะแพงหน่อยนะ อยู่ประมาณ1,000 กว่าบาทนะคะ แล้วก็ต้องซื้อตลับแยกนะคะ แต่ว่าความคุ้มค่าในแอมชอบมากๆเลยนะตัวนี้ รู้สึกว่ามันน่าใช้แล้วบางเบานะคะ คือไม่หนักเหมือนพวกรองพื้นหรือแบบพวก BB พวกอะไรอย่างงี้นะคะ คือ cushion เขาจะให้ผิวเราได้หายใจนั่นเองนะคะ ก็เป็นของที่รู้สึกว่าใช้แล้วชอบนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่แอมอยากจะนำมาพูดถึงนะคะ นั่นก็คือนี่เลยเป็นวาสลีนนะคะ แอมขวดที่แอมใช้หมดแอมไม่รู้ว่าแอมเอาไปทิ้งไว้ไหนนะหาไม่เจอนะ เขาเรียกว่าเป็น lip balm ที่ทาตอนกลางคืนหรือทาก่อนแต่งหน้าอะไรอย่างเงี้ย เป็นลิปที่แอมใช้แล้วไม่แพ้นะคะ ซึ่งแอมใช้แบบพวกแพงๆก็มีนะ มีแบบ800 900 ก็มีแต่ว่าใช้แล้วแบบ คือมันไม่ได้ทำให้ปากเราแบบชุ่มชื่นหรืออะไรยังไงนะคะ มีตัวนี้เนี่ยแหละที่ทาก่อนนอนแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีมากนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเขาจะไม่มีขายในไทยนะ แต่ว่าตอนนี้มีขายแล้วนะคะ ประมาณ 200 หรือยังไงเนี่ยนะคะ ดีมากๆนะคะใช้ก่อนนอนนะ คือเป็นลิปที่แอมใช้แล้วรู้สึกว่าขาดไม่ได้เลยนะคะอ่ะโอเคสำหรับของ skincare นะคะ แล้วก็พวกเจลอาบน้ำพวกเครื่องสำอางอะไรก็หมดไปแล้วนะคะ ที่แอมใช้หมดนะ ก็หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ อยากให้แอมทำคลิปอะไรออกมานะคะ ก็สามารถคอมเมนต์ลงมาบอกได้เลยนะคะ ต้องขออภัยนะวันนี้แสงรู้สึกว่าแสงข้างนอกมันจะจ้าไปนิดนึงนะคะ ก็เลยอาจจะทำให้หน้ามันขาวไปหรือยังไงนะคะ ก็ขอโทษทีนะคะอ่ะ ตอนนี้นะคะแอมมี Facebook Fanpage แล้วนะคะชื่อว่า Amy Kitiya นะคะ ชื่อเดียวกับใน YouTube เลยจ้า แล้วก็มี Instagram นะคะ ชื่อว่า makeup_amy นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามกันด้วยนะคะสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ อยากให้แอมมาพูดถึงหรือ product หรืออะไรนะคะ ก็คอมเมนต์ลงมาคุยกันนะคะ แล้วเจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย